อุ้ย นี่ครับยำไข่แมงดาครับ อันนี้ขาครับนี่ขาขาไข่แมงดาครับ นะครับยำไข่แมงดาครับไข่แมงดาครับ อันนี้ขาครับ นี่อันนี้เราขูดกันเลยครับนี่มีไข่ มีไข่ มะม่วง พริก หัวหอม หัวหอมครับหัวหอม มะม่วงครับ นะครับ มีผักนิดหน่อยครับผม รู้นาวครับรู้นาวรู้นาว ครับมีน้ำปลาครับ น้ำปลาหมาไหมครับ นี่ครับเชฟกำลัง เชฟกำลัง จะผสมครับ แมงดาทะเลครับ ไข่แน่นๆเลยครับพี่น้อง ไข่แน่นๆพี่น้องไข่แน่นๆ ขั้นตอนแรกครับบีบมะนาวครับ ใส่น้ำตาลครับ ใส่น้ำปลาครับ อืมอืม อืม อืม คนให้เข้ากันครับคนครับคนครับคนครับ คนครับมนุษย์ก็ได้ครับคนครับ ไป ตักพริกไส้ครับ ตักไส้ครับ ตักไส้ครับ หัวหอมครับ หัวหอมครับ แล้วก็คนครับคนคนคน อุ้ยยุบ ว้าย ใส่ครับ ไข่ไข่ครับไข่มาดูครับไข่แน่นๆครับโอ้ยไข่แมงดาครับไข่แมงดา นี่ก็ นี่ก็มี เขาเรียกได้นะข่า
อ่าอ่า
นี่ข่าครับ
ชาจะเป็น
นี่ครับ แล้วก็ ทำให้มันแยกออกจากกันครับ ก็ใส่ครับ
คนนี้ว่านะ
ใส่เออเออใส่ปลานี้ได้ครับใหญ่ว่านะครับ นี่ ไอ้ร่อยพี่น้องเอ้ยร่อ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 ย อร่อยนะร่อย
ชิมก่อนครับเลย
ชิมก่อนครับ เชฟจะชิมก่อนนะครับได้ น้ำปลาครับ
น้ำปลา
ถึงขานี้ใส่เลยไหม
ใส่เลย
ใส่เลย อ๋อ ใส่ข่าไปเลยครับ ใส่ข่านะครับดูว่าข่าครบไหมครับข่าไม่ครบยังเล่นไม่ได้นะครับ
ฉีกเลย
เอาไม่ใช่ไป ชี้ครับขั้นตอนนี้ก็ชี้กับ
ใส่ดิน
ก็ค้นครับค้นครับ
เจ้ามานะ
ค้นครับค้นเข้าไปครับ ให้มันเข้ากันครับ
ทางถูกที่ทางพื้นพื้นเลยเนาะ
ค้นครับ
โดจังงานเจ้านี่เลย
ค้นครับค้นครับ เอาครับตอนนี้เราจะใส่ เอาใส่กระดองครับนี่ ใส่ดองครับใส่ดองครับ
ไม่ครับนี่
เมนู ไข่แมงดายำไข่แมงดาครับ ยำไข่แมงดาครับ อุ้ยอุ้ย ไฮไฮไฮ
นี่ได้เชฟลงมาจากทะเลเลยครับ
เชฟสั่งตรงมาจากประเทศครับ
เชฟจาก ครัวฮัทสาแก้วครับ
นี่ครับ แมงดาก็ไปดำมาจากเลแบบสดๆเลยครับพี่น้อง ตะกี้โดดลงเลช่วมเติบครับแล้วก็ ช่วยห้างแล้วก็พาเหลนเลยพี่น้อง พอมาได้ตอนทางห้างคาดครับพี่น้องห้างคาดทีนะ แมงดาวิ่งลงเลครับยิกครุบกันไหมพี่น้อง
นี่ เป็นไง
นี่
เอาทำการชิมแล้วครับ ชิมอะไรดิ
ชิม
ชิมมาดิ
ชิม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 
ชิมนะชิมเลย
ชิมมา
ชิมเลย
อ่ะชิมมา
ชิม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 
อืม
อืม
นี่นะครับ
ชิมว่าเหนื่อยครับนี่
ไข่แมงเนยครับ
เหนื่อยเอา
ไข่แมงดาลุงทอง
ไป งาม
หนึ่งคำปฏิบัติ
เอาเพื่อ ตาลอยเลยครับ
เดี๋ยวไม่ได้
อีกาโมกนะ
ว้า ไปแม่งนะครับ
มาละ
ไปดังทำก็เยี่ยมยำไข่แมงดา
เดี๋ยวหนังเยอะๆมาละ
นี่ครับ น้องใครแม่งนะครับ
มาได้
มาเลย
มาเลย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
น้ำลายไหล
นี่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 
อืม
นี่นี่
ครัวครัวตาแก้ว
อืม
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอีกต่อไปนะ
ไข่แมงดา
นี่
ครับ
เจ๊ข้ากินเดียว
ขอบคุณครับ